ตอนนี้น่าจะเรียกว่าน้องเบียร์ได้แล้ว เพราะว่าเขาประกาศยอมรับครูนัทเป็นพี่สาวนะคะ ก็ถือว่าดีใจมาก ก็ดีใจมากๆจริงๆนะคะ ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ดีใจจริงๆนะคะ ก็ เมื่อคืนนี้นะคะ ได้รับ ข้อมูลนะคะ เป็นไลฟ์ของน้องเบียร์ซึ่ง ลูกศิษย์หรือจะไม่ลูกศิษย์ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าน้องเบียร์ออกมาบอกแล้วนะว่าใครก็ตามที่มาระรานคนอื่นนะ ไม่ใช่ลูกศิษย์ นะคะ พอเมื่อคืนได้รับข้อมูลก็รีบโพสต์ชี้แจงไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่า ครูนัทเป็นตัวแทนพระมหาวัฒนา นะคะ ที่มา ล้มล้างคุณเบียร์แล้วก็ที่สำคัญเลยคือล้มล้างคำสอนของพระศาสดา ได้ยินคำว่าล้มล้างคุณเบียร์ยังไม่เสียใจเท่าได้ยินคำว่าล้มล้างคำสอนของพระศาสดา แต่ไม่เป็นไรค่ะ วันนั้นนะคะเหมือนกับว่าคุณเบียร์เองนะคะเเขาได้รับการ ได้รับข้อมูลนะคะจาก การโพสต์ของ พระมหาวัฒนานะคะ หรือท่านพระมหาวัฒนาอาจารย์มหาวัฒนาเนี่ยนะคะ ก็เลยทำให้อาจจะอารมณ์เสีย เเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ถ้าหากว่าจิตไม่ทัน จิตไม่ทันกิเลสนะคะ จิตไม่ทันกิเลสก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็เลยไลฟ์โดยอาจจะยังไม่ได้คิดอะไรอยากไม่ได้ใคร่ครวญอะไร ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ที่จะใส่ร้ายอะไรครูนัทนะคะ ก็รับฟังไว้แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น้องพูดออกไปแล้วนะคะ แล้วน้องเป็นลูกผู้ชาย น้องต้องรับผิดชอบ น้องต้องแก้ไขสิ่งเหล่านี้ให้พี่ด้วยนะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ส่วนเรื่องการฟ้องร้องคดีหรือไม่เอ่อไม่ฟ้องนะคะ ไม่ฟ้องนะคะ หลายท่านก็มาบอกว่าครูนัทน่าจะฟ้องนะ เพราะว่าเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความอย่างชัดเจน และในฐานะที่ครูนัทเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยด้วยสอนพระไตรปิฎกด้วย แล้วก็ทำให้คำพูดนี้ทำให้ถูกมองว่ามาล้มล้างคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ครูนัท ใช้สอนอยู่ คือมันทำให้ ถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชัง นะคะ ซึ่งเป็นองค์ประกอบในความผิดฐานหมิ่นประมาทนะคะ ครูนัทก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ฟ้องนะคะ ถึงแม้ว่าจะผิดก็ตาม นะคะ ในครั้งนี้นะคะ ในครั้งนี้นะคะ เหตุที่ไม่ฟ้องนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไทม์ไลน์นะคะ มันเป็นไทม์ไลน์ช่วงที่ก่อนที่น้องอาร์ม จากไทยนิวนะคะ จะไปจะไปสัมภาษณ์แล้วก็ออกข่าวมานะคะ ซึ่ง ตอนนั้นเนี่ยกระแสอาจจะทำให้น้องเบียร์เข้าใจผิดพี่นะคะ หรือว่าไม่เข้าใจในเจตนาของพี่ที่แท้จริง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วเรามาปรับกัน เรามาคุยกันได้นะคะ หนักนิดเบาหน่อยคนพูดเหมือนกันอภัยให้กันได้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตนะคะ เป็นเรื่องเล็กมากเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่า ได้ได้ได้มีโอกาสได้ทำความเข้าใจกัน ซึ่งถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ